สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งพระราชสาส์นแสดงความยินดีไปยังนายบาซิรู ดียอมาย เดียกาฟาย ในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเซเนกัลคนใหม่ เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อความพระราชสาส์นมีดังนี้ พระท่านนายบาซิรู ดียอมาย เดียกาฟาย ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเซเนกัล กรุงดากา ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเซเนกัล ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการ เพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเซเนกัล การที่ท่านประธานาธิบดีได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนั้น แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นของประชาชนในการเป็นผู้นำและนโยบายของท่าน ประเทศไทยก็เชื่อมั่นเช่นกันว่า ด้วยการสนับสนุนของท่าน ความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือในด้านต่างๆ ระหว่างประเทศของเราทั้งสอง โดยเฉพาะในด้านการค้า ความร่วมมือทางวิชาการและวัฒนธรรม รวมถึงด้านสาธารณสุข จะกระชับแน่นแฟ้น และขยายขอบเขตยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว